ตอนนี้ยังว่างอยู่ ดูซีรีส์ดีกว่า เฮ้ย พระเอกกำลังหล่อกำลังดังเลยเตยเฮ้ย ตุยครับ เจ๊ตุย เจ๊ตุย มีอะไรกินบ้างครับ เจ๊ตุยโอ้ย ใครมาอีกแล้วเนี่ย ขัดจังหวะจริงๆ เฮ้ย อารมณ์เสียเฮ้ยโอ้โห กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยวะไอ้ดำ แล้วพวกเราจะได้กินบ่วันเนี้ย พวกเราไม่มีเงินไม่มีทองเลยนะเฮ้ย ไอ้ดำเฮ้ย อย่างนั้นแหละไอ้ดุกเอ้ยข้าก็หิวจนท้องแข็งท้องกูดหมดแล้วเนี่ย โอ้ยสองคนก็ไม่ได้รวยเป็นมหาเศรษฐีซะด้วย ของกินดีๆ พวกเราก็ไม่เคยได้กินเลยเนี่ย นั่นน่ะสิ อาหารจานเด็ดของเราก็ ขี้ไก่คลุกขี้ควายแล้วบ้าง อร่อยสุดๆ ก็แมลงทอดนี่เลยเว้ยไอ้ดำเว้ยโอ้ยเฮ้ย พวกแกสองคนเองเหรอวะ ไอ้มหาเศรษฐี ไปที่ไหนมายังไงวะเฮ้ย เป็ดเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิข้าอยากโดนล้ำรวยฉันนะสิฉันนะสินี่ข้าถามแกอยู่นะเว้ยทำไมแกไม่ตอบฮะ ไอ้มหาเศรษฐีเฮ้ย ไปตอบเตะยังไงครับ ผมไม่ใช่มหาเศรษฐีผมยาจกดีๆนี่เองครับผม แกสองคนได้กินอะไรกันมายังฮะตาแกสองคนสินะ ยิ่งกว่านกกระปูดตาแดงเลยนะตาดำปึ๊ดเลยนะเฮ้ย สองคนยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยครับเจ๊ตุยครับไม่ได้กินอะไรมาอาทิตย์นึงแล้วครับหิวจังเลยครับเจ๊ตุย แกสองคนน่ะไปนั่งรอที่โต๊ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ไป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 นั่งรอ เจ๊สงสารนี่เนี่ยเจ๊เลยทำให้ <laughs> ขอบคุณมากครับเจ๊ตุยขอให้เจ๊ตุยรวยรวยรวยยิ่งขึ้นขึ้นไปครับเจ๊ตุย